วันนี้ก็จะทำเมนูยำปลากระป๋องกันนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็คือ ตะไคร้ซอยนะครับ มะนาวหั่นเป็นชิ้นนะฮะ หัวหอมซอยนะครับ พริก จะเป็นพริกขี้หนูหรือพริกธรรมดาก็ได้นะครับ ซอยนะครับ แล้วก็ มะกรูดซอยนะครับ ไม่ใช่เก็บจากในซอยนะครับ ก็คือซอยให้ละเอียดนะฮะ แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็วิธีทำนะครับ ก็จะ เปิดปลากระป๋องก่อนนะฮะ อึ๊บ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่นะ โอเค แล้วก็ใส่ ตะไคร้ซอยลงไปนะฮะ นี่ฮะ ใส่หัวหอมซอยลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ พริก แล้วก็ ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ พริกจะเยอะหน่อยนะฮะ ชอบกินพริก นะครับ จากนั้นก็บีบมะนาวลงไปนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับ ยำปลากระป๋องนะครับ นี่ฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ